สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม เอาพี่น้องครับผม มาพ้อกันอีกเก่าเหมือนเดิมนะครับผมเนาะ กับเพจบ่าวพัดคนเดิม แล้วก็เพจพัดพารวยนะครับผม พี่น้องครับผม เอาก็อย่าลืมพี่น้องครับผม ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ กดเป็นกำลังใจ กดหัวใจให้กันนำนะครับผมเนาะ เอาสำหรับในคลิปนี้พี่น้อง ผมก็จะมานำเสนอแนวทางหวยซองอีกชุดหนึ่งแม่นๆนะพี่น้องเด้อ แม่นมากนะครับผมเนาะ สำหรับตัวเด่นนะครับผมเนาะ ตัวเด่นนี่แม่นมากนะพี่น้องเด้อ นะครับผม เด่นแม่น เด่นเดินดีนะครับผมเนาะ กับแนวทางของหวยฟันธงนะครับผมเนาะ เด่นชัดฟันธงนะครับผม ของงวดวันที่ 1 นะครับผมเนาะ 1 กรกฎาคม 2567 นะครับผม เอา แต่ก่อนที่ไปรับชมของงวดวันที่ 1 พี่น้องมาเบิ่งงวดที่ผ่านมากัน งวดวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมาพี่น้องเด้อ เห็นบ่ครับผม ให้ 1 ให้เด่น 1 นะครับผมเนาะ เด่น 1 กับ 5 นะครับผมเนาะ นี่เด่นที่สุดคือ 1 เห็นบ่ครับผม เข้าตรง 31 เด้อพี่น้องเด้อ เป็นเลขเด่นเลขวิ่งนะครับผมเนาะ เป็นเลขวิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เด่นตัวเดียวนี่ เด่นเดินดีนะครับผมเนาะ กับหวยฟันธงในชุดนี้ก็สถิติก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ เอาสำหรับพี่น้องมักวิ่งนะครับผม คนสายวิ่งหรือว่าเฮาได้ตรงใจชุดหนึ่งจังซี่ เฮาเอาไปรวมใส่กันก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เอาไปเบิ่งกับชุดล็อกพารวยที่ผมให้ไปก่อนหน้านั้นนะครับผมเนาะ นี่ เอางวดนี้มาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่แล้วก็เข้านะครับผมเนาะ เด่นเดินดี เอามาเบิ่งกันนะครับผม สำหรับงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 พี่น้องครับผมเนาะ มาแล้วนะครับผม ฟันธงนะครับผมเนาะ เด่นชัดวิ่งเงินล้านนะครับผม เห็นว่าเป็นเลขวิ่งเด้อพี่น้องนะ เป็นเลขวิ่ง นี่เห็นบ่ บาดนี้งวดนี้ให้เด่น 9 กับ 2 นะครับผม เด่นที่สุดคือ 9 เห็นบ่ 9 มีอยู่สองตัวนี่ ผมว่า 9 ต้องมาแน่ 9 กับ 2 นี่บ่แน่เด้อพี่น้องเด้อ อาจจะมาสองตัวนะครับผมเนาะ นี่ 9 กับ 2 ไปจับคู่ใส่กับตัวใด ให้พี่น้องไปเบิ่งใส่กับล็อกพารวยนะครับผมเนาะ ที่ผมให้เบิ่งครับผมเนาะ เด่น 9 มันตัวใดครับผม ล็อก 9 มันตัวใด ล็อก 2 มันตัวใดจังซี้ ให้พี่น้องไปเบิ่งใส่กันเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับผม ฟันธงนะครับผมเนาะ เด่นชัดงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 เด่น 9 กับ 2 ครับผม 299 นะครับผมเนาะ เด่นที่สุดคือ 9 นะครับผมเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย เอาไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาก็ติดไว้นะครับผม สำหรับแนวทางที่ผมมาลงให้ทุกชุดนะครับผมเนาะ พี่น้องเอาไปเปรียบเทียบ เอาไปเปรียบเทียบ เอาไปเป็นข้อมูลกันนะครับผมเนาะ เก็บ สำหรับงวดนี้ผมก็บ่ได้มาลงให้หลาย ใกล้ ผมก็บ่มีเวลาเฮ็ดเนาะ ผมเพิ่งจะยุ่งๆอยู่ครับผมเนาะ ต่อไปนี้ผมก็จะมาเฮ็ดคลิปยาวแบบนี้มาให้พี่น้องเฮาไปเบิ่งกันหลายๆชุดหลายๆสำนัก พี่น้องอยากได้สำนักใด มักสำนักใดที่ผมบ่ได้ลงให้ พี่น้องลองคอมเมนต์เข้ามาบอกผมเด้อพี่น้องเด้อ ผมมีเวลาผมก็สิเฮ็ดให้ แต่ว่างวดต่อไปนี่ผมจะเฮ็ดให้เต็มที่นะครับผมเนาะ จะเฮ็ดให้เต็มที่เลย แต่ว่างวดนี้มันก็ใกล้เข้ามาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาส่ำนี้ซะก่อนนะครับผม เอาตามนี้นะพี่น้องเด้อ สำหรับเลขฟันธงนะครับผม เด่นชัดฟันธงงวดนี้นะครับผมเนาะ 2 กับ 9 เด้อพี่น้องเด้อ เอาตามนี้นะครับผมเนาะ ก็ทุกตัวเลขทุกแนวทางก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลกัน ให้พี่น้องพิจารณาเอาหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะครับผมเนาะ ทุกตัวเลขทุกแนวทางต้องมีเข้ามีหลุดนะครับผม กับพี่น้องพิจารณาเอาหลายๆนะครับผม เอาสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจผมนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม